สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเช็คระบบนะครับ เป็น จานดาวเทียมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทางเจ้าของเขาแจ้งมาว่า สัญญาณมันไม่มีมันดูไม่ได้นะครับ เปิดแล้วไม่มีสัญญาณนั่นเองนะครับ ผมก็ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นร้านขายของชำล็อกนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอาการกันก่อนครับผม นี่ครับก็ตรงนี้นะครับ ร้านขายของชำนะครับผม อ่ะ นั้นเจ้าของเขานะครับ อ่าเดี๋ยวน้องเข้าไปเช็คสัญญาณนี่กันก็เด้อท้ายนี่นะ ก็ อ๋อนี่เป็นวิทยุนะครับผม เดี๋ยวปิดก่อน <laughs> ครับผมก็ตรงนี้นะครับทีวี ปึ๊บ เดี๋ยวลองเช็คอาการกันก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับผม
อันไหนเปิดสองสองสวิตช์ก่อน
โอเค
หย่ำไปเลยเนี่ยนั่นว่ะนี่นี่ป้า
นี่นะปึ๊บปึ๊บเปิดสวิตช์ ก็ท่านผู้ชม นะครับ บ้านของใครที่มีลักษณะอาการนี้ก็ลองดูก่อนนะครับเผื่อเป็นอาการเดียวกันนะครับผม โอเคเข้าละ นี่ ตอนนี้นะครับเปิดทีวีแล้วแล้วก็กล่องดาวเทียมนี่ไฟเข้าแล้วนะครับเนี่ยสังเกตนะครับท่านผู้ชมนี่ กำลังตรวจสอบซอฟต์แวร์ นี่มันจะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบซอฟต์แวร์ โอ ที เอ โปรดรอสักครู่นะครับนี่นะ เดี๋ยวดูว่าสัญญาณมันเป็นยังไงนะครับที่ทางเจ้าของเขาแจ้งไว้ว่ามันไม่มีสัญญาณมันดูไม่ได้เลย อ่า ช่องมาแล้ว นี่ท่านผู้ชม มันขึ้นคำว่าไม่มีสัญญาณนะครับนี่นะอ่านว่าไม่มีสัญญาณนะครับผม แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมลองกดนะครับแล้วก็ กดที่ กล่องดาวเทียมนะครับนี่รีโมทกล่องดาวเทียม พี เอส ไอ นะครับนี่ลองดูช่อง อื่นก่อนก็ได้นะครับผม อ่า อ่าท่านผู้ชม ช่องสามนี่ปกติสัญญาณมันจะแรงกว่าเพื่อนนะครับผมนี่นะแต่ว่า ลักษณะคือมันแจ้งว่าคุณภาพสัญญาณไม่ดี เห็นไหมครับผู้ชม คุณภาพสัญญาณไม่ดีนะแล้วก็นี่บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ นะครับลักษณะแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวผมลองกดปุ่ม info นะครับท่านผู้ชมรีโมทของจานดาวเทียมนะนี่นะปุ่ม info ก็คือ I N F O อยู่ประมาณมุมนี้นะครับลองกดดูนะครับ อ่า นี่ เมื่อผมกดปุ่ม info มันจะเป็นการนะครับ อ่ามันจะโชว์คุณภาพสัญญาณ นี่ ด้านบนนะครับความแรงสีเหลืองๆนะท่านผู้ชมเห็นไหม สีเหลืองๆส้มๆนะครับมันจะขึ้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย และคำว่าคุณภาพเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าคุณภาพมันต่ำคุณภาพของสัญญาณนั่นเองนะครับ นี่ ถ้าอาการแบบนี้นะ เอ่อก็กล่องดาวเทียมเราอ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนี้ไม่เสียนะกล่องดาวเทียมไม่เสียนะครับผม มันเป็นปัญหาที่อาจจะเป็นที่สายสัญญาณหรือไม่ก็เป็นที่ จานดาวเทียมนะครับอาจจะมีอะไรบดบังหน้าจานหรือไม่ก็มันอาจจะโดนลมพัดหรือขันน็อตไม่แน่น ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อุ่นใจได้เลยนะครับว่ากล่องเราไม่เสีย แล้วก็ จานดาวเทียมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับองศามากกว่า นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ จุดติดตั้งของจานดาวเทียมนะครับว่ามันเป็นยังไงทำไมถึง จ่ายสัญญาณมาเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคนะ นี่ไปดูที่จานเลยนะครับ โอเคปึ๊บ
เข้าหลังใช่ไหม
ไปด้านนอกก็ได้ครับ
ไอ้ก่อนได้แอปเปิดนี่
ก็จานดาวเทียมจะติดตั้งอยู่ด้านหลังนะครับหลังบ้าน
ตัวอันนั้นหมอไหม
ฮะ
ไปขันมั้ย
มาหมดอะเตรียมมาแล้วครับ
อ๋อแต่อยู่กันมาได้
เดี๋ยวน้องนี่ครับผม
อ๋ออ๋อ
โอเค หาเฝ้าหน้าลาดเลยตรงนี้น้องจัดการเอง
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าสังเกตนะครับสังเกตให้ดีนะตรงนี้การติดตั้งติดอยู่บนเสาไม้นั่นเองนะครับ และลักษณะมันเอียงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวดูนะ ผมลองดูก่อน นี่ เห็นไหม ผมใช้มือเนี่ยจับโยกเสาเห็นไหมท่านผู้ชมดูนะเนี่ย แสดงว่านะครับ เสาหรือว่า องศาของหน้าจานเนี่ย มันมีโอกาสดิ้นแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชม มันดิ้นนั่นเอง มันไม่แข็งแรง เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ สัญญาณหรือว่าคุณภาพของสัญญาณไม่ดีนะครับนี่นะ ตรงนี้นะครับแนวทางแก้ไขนะสำหรับผมนะครับผมนี่นะ ผมจะ ทำการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับย้ายตำแหน่งจานเนี่ยไปติดตั้งที่ใหม่นั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะ แกะก่อนนะครับผมหรือนะครับถอดจานออกมาก่อนนั่นเองก็ตรงนี้นะครับเตรียมบันไดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปแกะเลยนะครับผม ก็ปึ๊บ ตรงนี้ขึ้นอาจจะลำบากนิดนึงขึ้นมาแล้วนะครับ บนกำแพงท่านผู้ชม ปึ๊บอึบ ขึ้นมาบนกำแพงนะครับ ก็ นี่นะครับมันโยกนะครับท่านผู้ชมดูนะ เห็นไหม แบบนี้สัญญาณไม่ได้หรอกครับผม โยกแบบนี้สัญญาณไม่ได้ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าพอจะติดตั้งตรงไหนได้บ้าง แต่ว่าตรงนั้นก็น่าจะโอเคนะนี่ ตามตำแหน่งของเขานะครับผม ก็น่าจะแข็งแรงนะครับนี่นะ อ่าเดี๋ยวผมดูนะครับว่า อาจจะย้ายไปตรงโน้นได้หรือเปล่า เออดูก่อน ตำแหน่งไหนเอ่ยตรงนั้นก็เป็นที่ของคนอื่นนะครับเนี่ยนะ อาจจะไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับผม เอ่อตรงนี้มันก็จะมีน็อตนะครับนี่ มีน็อตล็อกอยู่สามตัวสี่สามตัวนะครับผมนี่นะ โอเค เดี๋ยวถอดน็อตเลย ก็ตรงนี้นะครับใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ นี่ หันฐานออกมาเลยนะครับผมตัวนี้มันไม่หนัก ก็โอเคนะครับนี่นะถอดออกมาแล้วนะครับผม ถอดมาแล้วก็ถอดสายนะครับผม นี่ถอดสายออกแล้วนะครับก็เหลือแต่จานแล้วนะครับนี่นะ นี่โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตั้ง หาตำแหน่งใหม่นะครับผม ตอนนี้แดดกำลังแรงเลย เอ่อความจริงติด ตรงนี้ตามแนวของเขาก็ได้แต่ว่าเนี่ย พื้นที่มันก็ต้องดูพื้นที่ด้วยเนี่ย แถวนี้ไม่น่าจะได้ นะครับ อืม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เลือกพื้นที่แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมก็ตัวนี้ผมได้นะครับถอดไอตัว จานออกมาแล้วนะครับผม ไอตัวนี้เป็นจานเป็นจานขนาดเล็กนะครับเป็นจานพีไอรุ่นเล็กเลยนะครับขาปัญหาคือขาตัวนี้มันสั้นนะครับนี่นะเนี่ย การติดตั้งก็ต้องเลือกตำแหน่งให้ดีๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้ถ้ามองติดตั้งตำแหน่งใหม่นะครับผม เอ่อ นี่ ความจริงตรงขอบหลังคาตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะ แต่ก้านนะครับติดตรงขายึดเนี่ย มันสั้นนะครับผมเวลาติดตั้งแล้วอ่ะมันจะติดหลังคานะครับทำไอ้ขอบจานตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะขอบตรงเนี้ย มันจะไปติดขอบหลังคาพอดีเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเพราะฉะนั้น นะครับ มุมองศามันไม่ได้นะครับติดหลังคา ก็ผมจะเลือก ติด มุมที่มัน slope ด้านหน้าของร้านนะครับนี่นะเนี่ย ประมาณตรงนี้นะครับผมนี่ตำแหน่งนี้น่าจะได้โอเค ครับผมก็โอเคนะครับนี่เดี๋ยวผมจะ เนี่ยเอาขานะครับขายึดตรงเนี้ยขึ้นไป ติดกับด้านข้างขอบของหลังคาตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะ ก็โอเคนะครับเอาเฉพาะตรงนี้ขึ้นไปติดนะครับผม ทำตรงนี้ให้ได้ฉากนะครับผมให้ตั้งฉาก นี่สว่านแบตเตอรี่ครับผมนี่นะ
แปดร้อยกูยังเดินเป็นร้อยรอบพันรอบนะ ตัดสินใจไม่ได้
ก็ เอาตัวนี้นะครับผม ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเสียบไว้ตรงบนเสานั่นเองนะครับนี่นะ บนขาของนะครับจานดาวเทียมนะครับผมโอเค ครับผมก็ตรงนี้นะครับ เอาจานนะครับผมติดตั้งไว้บนขายึดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจูนหาสัญญาณกันนั่นเองนะครับนี่นะโอเค มาจูนหาสัญญาณกันครับผม ครับผมตรงนี้เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการจูนสัญญาณนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวเสียบสายนะครับ สายสายตรงนี้ นะครับขันเข้าที่หัวก่อนนะครับหัวหัวดาวเทียมเนี่ยเดี๋ยวค่อยหมุนนะครับ ปึ๊บ เพื่อจะต่อเข้ากล่องดาวเทียมนั่นเอง ตรงนี้เป็นสายที่ว่าเศษสายมานะ เราต้องจูนสัญญาณตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับค่อยต่อเข้ากับสายสัญญาณจริงนะครับโอเคนี่ นี่นี่เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้สายสั้นนะครับผม โอเคต่อแล้วนะครับ ก็เอาตรงนี้มาต่อเข้ากับกล่องดาวเทียม ด้านบนมันพื้นที่มันจำกัดหน่อยนะครับนี่นะ เนี่ย ก็ต่อสายสัญญาณเข้าเลย ปึ๊บ นี่เมื่อต่อสายสัญญาณเข้าแล้วนะครับผมก็ อ่าเอากล่อง กล่องนี้ไว้ไหนดี เอาวางไว้ก่อน วางตรงนี้ก่อน โอเค ก็ตรงนี้นะเป็นทีวีนะครับสำหรับ เพื่อดูสัญญาณนะครับว่า อ่า เท่าไหร่นะครับผม ก็เอาแจ็คมาให้คุณผู้ชมดูก่อน ปื๊ด นี่ แจ็คนะครับผมสีเหลืองนี่คือเป็นสาย สัญญาณภาพต่อเข้ากับ กล่องดาวเทียมนะครับขาวแดงเป็น สัญญาณเสียง ก็ต่อเข้าไปเลย นี่ ต่อแล้วนะครับผมก็ โอเค เดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยนะครับผม เตรียมตัวจูน นะ นี่ปลั๊กนะครับผม ด้านบนหลังคาอึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้อาจจะง่ายหน่อยนึง ก็นี่นะครับ ก็เสียบปลั๊กเลยนะครับเสียบปลั๊กทีวีนะครับผม ปึ๊บ เสียบเลยชวับมา ตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณขึ้นหรอกครับผม ทีวีก็ เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับมันขึ้นว่ารอสัญญาณนะครับผมรออยู่นะครับผมรอสักครู่นั่นเองเหมือนกับทีวีจอใหญ่นั่นแหละครับผมนี่ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เออ มันขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับนี่นะ ขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะครับแสงมันจ้ามากเลย อ่าโอเค ก็ อย่างว่านะครับผมมันพื้นที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เห็นชัดๆหน่อยนึง นี่นะครับมันก็ขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนั่นเองนะครับผมสำหรับทีวีเนี่ยเห็นไหมไม่มีสัญญาณเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับปรับจูนนะครับผมปรับจูน หมุนจานหานะครับผมให้ได้สัญญาณนั่นเองนะครับผมโอเค ก็ นี่นะครับตอนนี้ผม ปรับกดปุ่ม info นะครับผมความแรงอยู่ที่สี่สิบห้าความคุณภาพนะครับอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหน้าจานตรงนี้นะครับเนี่ยนะท่านผู้ชมเรายังไม่ได้ปรับเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มปรับนะครับผมหมุนหาองศาให้ได้นะครับแล้วก็ดูสังเกตตรง หน้าจอเท่านั้นเองนะผมโอเคนะ นะครับก็เริ่มหาสัญญาณกันเลยนะครับผมนี่นะอันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมนี่ ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับสัญญาณมันก็เห็นไหม นี่ สัญญาณก็ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับนี่นะขึ้นลงนะครับผมนี่นะ หาไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ตรงนี้ไม่มีเห็นไหม อ่าไม่มีก็ลองขึ้นลงขึ้นลงดูนะครับผม อ่ะ ใกล้เคียงไหมนี่ เพราะว่าตรงนี้ ใกล้เคียงไหม ลองหมุนซ้ายมา ขึ้นไหมมีไหม อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เจอแล้วนะครับนี่สัญญาณที่ อ่าโอเคในเมื่อเราเจอตรงนี้นะครับให้ล็อกยังไม่ต้องแน่นนะครับผม เห็นไหม ยังไม่ต้องแน่นนะครับนี่มีสัญญาณเข้าแล้วก็ลองดูจุดที่ดีที่สุดนะครับตำแหน่งที่ดีที่สุดเห็นไหมเราขึ้นนิดนึงมันก็หายไปละสัญญาณนะ ครับนี่ลองปรับลงมานะครับ หาตำแหน่งที่มันดีที่สุดสัญญาณที่มันเยอะที่สุด ครับผมก็ตรงนี้นะเนี่ย หกสิบเก้านะครับเห็นไหมท่านผู้ชมได้หกสิบเก้านะครับนี่นะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้มีสัญญาณแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมนะ อ่า อ่าท่านผู้ชม นี่นะวิธีการก็ประมาณนี้นะครับนี่นะหมุนหาจานไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เมื่อกี้มันก็ตำแหน่งใกล้แล้วนะครับผม อ่าเห็นไหม นี่ตอนนี้มีสัญญาณแล้วนะครับนี่นะ แต่เราก็ต้อง อ่าปรับให้มันได้นะครับสัญญาณที่แรงที่สุดนั่นเองนะครับผมนี่นะก็หมุนหาไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมนี่ อ่าขึ้นเท่าไหร่หกสิบหกสิบสี่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ พอใช้ได้นะนะหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมล็อกเลยนะครับผม ล็อกไว้ที่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ หมุนตรงนี้นะครับล็อกไว้ นี่ ล็อกเลยนะครับองศาตรงนี้ ก็ดูสังเกตนะครับว่า ถ้าล็อกแล้วเนี่ยไอ ตรงที่สัญญาณมันลดลงหรือเปล่านะครับผม นี่ล็อก ล็อกองศาซ้ายขวาก่อนนะครับ นี่นะ อ่ะ ทีนี้ก็ไปล็อกตำแหน่งนะครับ องศาด้านนี้นะครับตัวนี้นี่ ล็อกเลยเมื่อเราได้แล้วนะครับผมนี่นะ ก็ล็อกให้แน่นนะครับบัตรแจเบอร์สิบตัวเดียวเลยนะครับขึ้นมาปรับเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหม ก็ มาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่ ก็ดูนะครับตอนนี้ล็อกแน่นแล้วนะ อ่า อ่าดูสัญญาณนะประมาณอยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่องสามอยู่ที่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย โอเคนะครับผมตามนี้เลยทีนี้เมื่อเราได้สัญญาณแล้วนะครับผม เมื่อได้สัญญาณแล้วเราก็นะครับ เอาสายอ่าสาย อาร์ จี หก เนี่ยสายนำสัญญาณเนี่ย นะครับต่อเข้าไปในบ้านเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ ก็ต่อเข้าทีวีนะครับจานด้านในบ้านเลยนะครับผมโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูสัญญาณด้านในนะครับไปต่อเข้ากับทีวีนะครับที่ใช้งานเลยนะครับผมโอเค เข้าไปด้านในเลยครับ ก็ เอากล่องดาวเทียมนะครับที่เอาไปต่อจูนข้างนอกนะครับก็เอามาใส่นะครับผมนี่นะ ใส่ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับสาย สัญญาณนะครับนี่นะสายสัญญาณที่ต่อมาจากจานดาวเทียมนั่นเองนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับปึ๊บ ต่อสายให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราทดลอง เช็คสัญญาณนะครับแต่ละช่องเลย ปึ๊บ โอเคนี่ก็ตามสีเลยแจ็คนะครับผม มันจะมีแดงขาวเหลืองนะครับสายสีเหลืองนี่เป็นสัญญาณภาพนั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้นี่เสียบปลั๊กเลยนะครับ ปึ๊บ อ่าเปิดทีวีนะครับผม ก็รอดูสักพักหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านี่นะ เดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อ่านี่นะครับ นี่เห็นไหมมีสัญญาณละ มาแล้วนะครับผมสัญญาณ เอ่อ นี่เป็นช่องอะไรเนี่ย อ่าเปิดมานี่คือมีสัญญาณเลยนะครับช่องนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเช็คช่องอื่นบ้างนะครับผม นี่กดรีโมทของจานดาวเทียมนะครับผม ก็ช่องหลักๆเลยนะครับนี่อ่าเริ่มเลย อ่านี่ นี่นะครับช่องห้า เอ็น บี ที ไทย พี บี เอส นะครับ นี่สาม Family มีไหมไม่มีนะครับก็เป็นบางช่องนะครับมันขึ้นอยู่กับ นี่นะครับผม
那你假的。
ก็ดูนี่ นี่ช่องแปด อ่า จี เอ็ม เอ็ม นะครับผม นี่ Workpoint นะครับ Nation Voice ที วี อันนี้ไม่รู้อ่า Voice ที วี โดนปิดสัญญาณ ก็ดู โมโน ยี่สิบเก้า นะครับ อันนี้ช่อง สาม เอส ดี ไม่มีนะครับ ช่อง เก้า ช่องวัน ไทยรัฐทีวี สาม เอช ดี อมรินทร์ ช่อง เจ็ด ก็ดูแล้วครบทุกช่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณช่อง สาม ดูนะครับ ที่เราเซตเมื่อกี้มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ สาม เอช ดี ช่องอะไร สามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม เออเนี่ยปึ๊บ นี่ กด info นะครับ ปุ่ม info ตรงนี้นะครับผม info ปึ๊บ นี่ ก็เมื่อกี้เราอยู่ด้านบนนะ เราเซตได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้นะครับได้ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคุณภาพสีเขียวนะครับผม นี่ ก็ถือว่าครบทุกช่องนะครับ โอเคแล้ว ก็สาเหตุก็อย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปนะครับผม สาเหตุก็คือว่าตำแหน่งติดตั้งเนี่ยจานดาวเทียมเนี่ยยึดติดกับนะครับเป็นเป็นเสาไม้ ซึ่งมันเอ็นแล้วก็มันมันคลอนนั่นเองนะครับผม มันดิ้นได้ทำให้ตำแหน่งหน้าจานมันอาจจะเปลี่ยนไปทำให้สัญญาณดูไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะ ก็ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม นี่ กดปุ่ม info ออกนะครับผมนี่ก็ครบนะครับผม อืม ก็ตามนี้นะครับผมโอเคนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับ สัญญาณมันอ่อนเนี่ย ลองดูลองปรับนะครับ หน้าจานดูนะครับ เผื่อบางทีมันอาจจะเป็นตามคลิปนี้ก็ได้นะครับผม โอเคก็ตามนี้ วันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับผมหากใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ